สวัสดีค่ะ วันนี้เป้ก็มาพักที่หัวหินนะคะ กับครอบครัว นี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านพักค่ะ นี่แล้วเราก็มีการบาร์บีคิว อาหารซีฟู้ดหมู และสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือแอลกอฮอล์ค่ะ วันนี้เป้เอาไวน์มาทานกับครอบครัวนะคะ อันนี้จะเป็นไวน์มะขามแดงนะคะทุกคนอยากแนะนำมาก เป็นไวน์มะขามแดงที่ทำจากผลไม้ จะมี 2 ตัว อันนี้จะเป็น lightweight อันนี้จะเป็น full body full body นี่จะสำหรับคอไวน์ค่ะ จะมี body ที่หนักกลิ่นหอม ขึ้นจมูกนิดนึง แล้วก็จะแบบ เดี๋ยวเป้จะมารีวิวให้ดู อ่ะ ส่วนอันนี้นะคะ จะเป็น lightweight เป็นไวน์จะเหมาะสำหรับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่เก่ง แต่ยังอยากปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนก็สามารถทานตัวนี้ได้เลยค่ะเป้แนะนำตัวนี้จะมีความแบบเบาๆ หอมๆ หวานๆ นี่ทุกคนมาดู เห็นไหมคะ body เขาจะเบาอย่างนี้เลย หอมมาก ตอนดื่มเข้าไปนะคะ เป้แนะนำให้ทุกคนอมไว้ใต้ลิ้นก่อน แล้วสักพักหนึ่งทุกคนจะได้กลิ่นความหอมของมะขามแดง และสีที่เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ เป็นสีของมะขามแดงเลยจริง ๆ เป็นสีของเขา แล้วไวน์ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งนะคะ จะมีแอลกอฮอล์อยู่ 12%ดื่มนิดนึงก็คือจะมีความแบบกลุ่มๆเพลินๆ จะรู้สึกกึ่มๆ อยู่แค่ประมาณ 1-2 ชั่วโมง แล้วคือถ้าสมมติใครไปปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนใช่ไหมคะ แล้วต้องขับรถกลับบ้าน หมดห่วงเลย เพราะว่านั่งดื่มกับเพื่อนแค่ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแค่นั้นก็คือหายเมาแล้ว ก็สามารถขับกลับบ้านได้แบบหายห่วงมาก วันนี้เราจะมาลองให้แพทริกชิมดูนะคะว่าไวน์สองตัวนี้แตกต่างกันยังไง จะเป็นตัวที่ stronger หนักกว่านะคะ เป็น full body จะลองให้แพทริกชิมดูอันนี้เป็นตัวแรก Can you taste?
Sure will.
How do you think?
Very nice. It's fruity, but with a strong taste. It will go well with a steak. Highly recommend this one.
Yeah. อ้าวหมดแก้วเลยสงสัยจะอร่อย อันนี้เราจะมาลองอีกตัวหนึงนะคะ อันนี้จะเป็นตัวที่เบากว่า
Let's try this one. This one has a lighter taste, so if someone doesn't really like alcohol too much, this will be a good drink for them. And this will be good to hang out with your friends, just casual drinks.
Yes เขาก็บอกว่าอันเนี้ยค่ะมันจะดูแบบเหมาะสำหรับคนที่แบบดื่มแอลกอฮอล์ไม่หนักมาก แต่แบบอยากสังสรรค์ปาร์ตี้กับเพื่อนก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ Let's try together.
Cheers.
Good.
Very good.